วันนี้นะคะจะมาเปิดประสบการณ์ใหม่ ตอนนี้กำลังรอเวลาค่ะ พอดีมาก่อนเวลา เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ชมนะคะ ว่าอันนี้มันเป็นงานสไตล์แบบไหน แล้วก็เราจะได้เจอกับอะไรบ้าง ฉันว่าอันนี้น่ารัก น่ารักว่ะ อืม
Oh yeah. Thank
เมาแล้วอ่ะ หึ ชนนะ เนี่ย ค่ะได้ของขวัญมาจากงาน MTO MTM ที่ Gucci นะคะ ที่ Siam Paragon ของ มีนาปี สองพันยี่สิบสี่ วันนี้เป็นวันแรกที่เขาจัดงานถ้าจัด สี่ วันก็จะมี ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด แล้วก็หนึ่ง เรามาวันแรก ก็หลังจากจบงานก็พอดีคนที่มาด้วยเขาจัดไป แต่ว่าเราเก็บของขวัญ ของขวัญก็ได้มาจาก เอส เอ ที่น่ารัก เรามาเปิดไปพร้อมๆกันนะคะว่ามันคืออะไร ตื่นเต้นอะ เพิ่งจะได้ของขวัญแบบ จาก Gucci ครั้ง แรก คือกล่องเขาแบบ in detail ทุกอย่างนะคะ อันนี้คืออะไรดินสอเครื่องเขียนก็เท่ถ้าได้แล้วจะตั้งใจเรียน ไม่ใช่ แทนแทนแทน อันนี้สรุปคือ อ๋อ เป็นกระดาษแบบนี้ เป็นสมุดโน้ต เขามีรูตรงนี้ด้วยอ่ะ เขาเอาไว้ทำอะไรอ่ะ อย่างนี้หรือเปล่า เอาไว้ตั้งโต๊ะแล้วก็เขียน อืม ก็ได้กิมมิคเล็กๆน้อยๆกลับบ้านเนี่ย ก็ขอบคุณทาง Gucci นะคะ แล้วก็ขอบคุณ เอส เอ ที่น่ารักมากเลย ที่ดูแลเป็นอย่างดี หวังว่า เราจะเจอกันในการวัดตัวครั้งที่สอง อันนี้ขอเก็บก่อนนะคะ เดี๋ยวมีคนจิกไป จากจบงาน feeling เป็นยังไง แล้วก็ความพิเศษในงานมีอะไรเพิ่มเติมบ้าง คืออาจจะพูดในงานไม่ได้ หรือว่าถ่ายในงานไม่ได้ทั้งหมดต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่ากลัวแบบว่าเดี๋ยวทาง เอส เอ ทางดีไซเนอร์เขาจะทำงานไม่สะดวก แล้วก็อาจจะเป็นการรบกวนที่ผู้ที่ เข้ามา เออชมสินค้าในแบบบูติคคนอื่นด้วยค่ะ งานนะคะชื่อว่า MTO ย่อมาจาก Made to Order กับ MTM คือ Made to Measure ก็คือแบบว่าทำเพื่อจะ แบบสั่งของเราโดยเฉพาะวัดของเราโดยเฉพาะนะคะ ทีนี้เนี่ยของทาง Gucci ก็ต้องขอบคุณทาง เอส เอ มากเลยนะคะ ที่แบบชวนไปงานให้เปิดประสบการณ์แบบที่มันแปลกใหม่เออแล้วก็ Amazing แบบขนาดนี้ บางคนอาจจะเคยไปแล้ว แต่ว่าอันนี้เป็นครั้งแรกของ Ninat ประทับใจมากก็เลยอยากจะแชร์ให้กับเพื่อนๆ ได้แบบรู้ว่าเป็นยังไงบ้าง หรือใครที่มีแผนกำลังจะไป MTO ของที่ไหน จะได้รู้ว่าแบบเป็นสไตล์ไหนนะคะ ก็ อย่างการสั่งทำ MTO เนี่ยเขาจะมีผ้าประจำ Seasonal อะอย่าง Seasonal นี้ก็ ของเราอะมันร้อน มันก็จะมีทั้งผ้าที่เป็นผ้า silk แบบเบาๆ สบายๆ แต่ต่างประเทศบางประเทศเขายังหนาวอยู่ มันก็เลยมีแบบเป็นสูท blazer แล้วก็เป็นผ้าทวีสำหรับผู้หญิง แต่ว่าการทำ MTO อะค่ะ สามารถทำได้ทั้งแบบหลายอย่างเลยนะ คือนะเพิ่งรู้ว่าแบบทำทั้งเข็มขัดรองเท้ากระเป๋า แล้วก็ ready to wear ที่เป็นเสื้อผ้าได้ด้วย คือแบบอย่างเข็มขัดก็จะสามารถ เหมือนปกติเวลาเราไปแบบช็อปใช่ไหม ไปบูติกเนี่ยเราก็จะเห็นเข็มขัดที่เขาทำมาอยู่แล้วเป็นเส้นหลาย ๆ แบบเปลี่ยนหัวอะไรได้แต่ MTO นี่มันจะพิเศษกว่านั้นอย่างเช่น หัวมีแบบ สิบแปด เค ที่เป็นสีแบบว่า สีเอ่อ silver gold white gold yellow gold pink gold คือแบบเยอะมากใส่เพชรแล้วก็หนังจะเป็นหนังพิเศษ อย่างเช่นสมมุติว่าอ่ะรองเท้ารองเท้าจะเป็นแบบหนังสัตว์ชนิดหนึ่งที่แบบว่าเป็นสีขาวแบบอย่างสวยคือเนี้ยบหรือไม่ก็แบบเป็นสีดำเงาที่เป็นแบบหนังพิเศษที่ในช็อปไม่มีอะไรเงี้ยเราอยากทำกางเกงด้วย แต่ว่า seasonal เนี้ยเขาไม่ได้ทำกางเกงของผู้หญิง ก็เลยกลายเป็นเสื้องอกไปอีกหนึ่งตัว <laughs> เป็นสอง แต่ว่าอีกอีกหนึ่งตัวนี้มันจะเป็นแบบว่า คือเราเอาลาย จี จี มาแต่มาใส่ เราเอาลายนี้มาใส่อยู่ในแบบ pattern ที่เขาเคยขายอยู่แล้วแบบนี้ ก็คือมันก็จะกลายเป็นแบบเนื้อผ้าที่เราต้องการในแบบที่แบบเออทุกคนเคยเห็นอยู่แล้ว แต่มันแปลกตาดีเพราะมันไม่เคยเหมือนมีคนเอาลายนี้กับแบบนี้มา match กัน คืออาจจะมีที่อื่นนะ แต่หมายถึงว่าในช็อปอะไม่มีนะเลยรู้สึกว่าอันนี้มันพิเศษ แต่ส่วนคนที่ไปร่วมงานเขาก็จะตัดเป็นแบบสูทเลย สูทเนี่ยก็จะเลือกกระดุมได้ เลือกซับข้างในได้ แล้วก็แบบว่าเออทำเป็นชื่อตรงแบบ เป็นจะเป็นป้ายอันโทนี่เลย หรือบางคนจะใส่เป็นตรงศอก หรือใส่เข้าไปด้านในสูทเปิดมามีชื่อแล้ว แล้วก็มีป้ายอะไรเงี้ย เออแบบเก๋มาก สวยมาก แต่ว่าไม่ค่อยได้ใส่สูทหรือ blazer ไงอึดอัดไม่ชอบ ก็เลยเอาแค่เชิ้ตจริงๆอ่ะอยากจะได้เป็นเสื้อแขนสั้นชื่อเสื้อแขนสั้นที่แบบเอาไว้ใส่เป็น everyday อะไรได้ แต่ว่า seasonal นี่อย่างที่บอกของผู้หญิงเขาไม่ทำคือเราก็ต้องดูว่าเขามี pattern อะไรบ้างเนาะ พออะพอหลังจากเลือกผ้าเลือกปักเลือกอะไรเสร็จแล้วเขาก็จะมาถามว่าอยากจะได้คอปกแบบไหน คอปกแบบว่าเล็กๆ ใหญ่ๆแหลมๆหรือว่าโค้งๆคือเราเลือกได้หมดเลย เออเหมือนเล่นเกมอะแต่งตัวเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย ก็หลังจากเสร็จเรียบร้อยว่าเราเอาอะไรแล้วปุ๊บก็จะมีแบบเหมือนโปรแคมเปญพิเศษ เวลาสมมติว่าแบรนด์เขาเชิญไปมันจะมีแคมเปญแล้วก็หลังจากที่เราเลือกอะไรเสร็จแล้วนะคะเขาก็จะเสิร์ฟเขาถามว่าต้องการแบบคอนยักไหม ความคิดแรกนะก็คือแบบขนมของกินหรือเปล่า เออ คอนยักแบบว่าบุกอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่สรุปคือไม่ใช่ เป็นแบบว่าเป็นเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ผสม มาในแก้วที่แบบดูในคลิป แล้วก็จะมีช็อกโกแลตบอลนะคะ เขาบอกว่าหมักแค่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ขวดทั่วโลกเท่านั้น เราก็เลยต้องชิมซะหน่อย พอชิมแล้วกลับบ้านมาก็เลยแบบมึนๆตึ๊บๆนี่แบบนี้แหละค่ะ ตื่นมาก็ยังปกติไม่ทาน <laughs> ก็หลังจากจบงานนี่คือ feeling แบบประทับใจมากนะคะ ดีไซเนอร์คือตามประกบติดคอยวัดตัวอะไรตลอดเลยอย่างดี แล้วก็มี เอส เอ สองท่านที่คอยดูแลนัดอยู่นะคะ เป็นแบบดูแลอย่างดีเลย เอส เอ คู่ใจก็ต้องขอบคุณมากเช่นกันนะคะ ที่ดูแลอย่างดีแล้วก็ชวนไปงานนี้นะคะ หลังจากวัดตัวครั้งที่สองเป็น second measurement นะคะ ถ้าเขามีภาพบรรยากาศหรืออะไรที่สามารถถ่ายได้หรือเออมันดูน่าสนใจหรือมันมีอะไรที่น่าจะมาแชร์เดี๋ยวนะจะมาถ่ายเพื่อนๆดูนะคะ เพราะว่าการตัดครั้งหนึ่งอะรอสามเดือน คือดีไซเนอร์ไม่ได้อยู่เมืองไทยบินมาเพื่อจะเอาเสื้อผ้าที่เราสั่งตัดแล้ว มาให้เราวัดอีกทีหนึ่งว่ามันพอดีไหมมันคับไปไหมมันแบบว่าหลวมไปไหมอะไรเพราะว่าบางทีร่างกายสรีระคนเราสามเดือนเขาบอกว่าอาจจะแบบใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงได้ เราต้องการไซส์แบบไหนหรือต้องการไซส์แบบสามเดือนที่แล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็บอกเขาได้ ก็เดี๋ยวหลังจากที่เสร็จแล้วเป็นยังไง ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวเอาไว้มาแชร์ให้เพื่อนๆดูกันอีกนะคะ ยังไงถ้าสมมติว่าใครมีโอกาสได้ไปก็ลองไปดูนะคะ ถ้า เอส เอ ชวนนะคือมันเป็น feeling ที่ดีมากๆเลย แล้วก็ได้มีเสื้อผ้าที่เหมือนเราแบบสั่งโรงงานเขาผลิตเป็นของเราแค่ชิ้นเดียว <laughs> สักทีหนึ่งนะคะ ยังไงคลิปนี้นะก็ขอลาไปเท่านี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสมาแชร์กันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ